ดูข้างในตู้กันนะครับ
เนื้องานดีนะครับ Amazing เป็น network สั่งพิเศษหรือเปล่าครับตัวนี้
ใช่ ใช่สั่งมาพิเศษ
สาวน้ำพองจึงต้องมานอนเสียใจ งานบุญพามา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Hippo Audio Outlet จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้เราจะมีตู้ซีรีส์มาใหม่นะครับ มานำเสนอให้ดูกันนะครับผม
ครับผมซึ่ง เข้ามาสดๆร้อนๆใช่ไหมพี่ขวัญตัวนี้
ใช่ครับผม
นะครับเป็นตัวซีรีส์ใหม่นะครับจะเป็นตัว
ใช่ครับผม
Amazing
Amazing ครับ
เป็น
เป็น
Amazing นะครับตัวนี้
ตู้แขวนขนาด 2x2 ครับ
จะมีกลาง2ตัว
ครับกลาง 2แหลม 2 ครับผม
12 นิ้วแล้วก็แหลม 2 ตัวนะครับ2ดอกนะครับ
ครับตู้นี้เป็นตู้ประกอบสำเร็จนะครับ วันนี้เราจะมาพาดูข้างในตู้กันนะครับว่ามี
มีดอกอะไรบ้างเราใส่อะไรบ้างเราก็จะมาแกะดูกันเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลาเนาะ
อะไรบ้าง ใช่ครับผม ครับผม ผ่าตู้ได้ใช้มีดไหมครับ
หาตู้ ใช้สว่านครับผมเนี่
อ๋อไม่ได้ใช้มีดในการผ่าใช่ไหมครับ
ยสว่านครับผม <laughs> นะครับขอเวลานิดนึงนะครับ ก็เผื่อท่านใดสนใจนะครับไปใช้งานก็เราก็มาดูด้วยกันนะครับซึ่งตัวนี้ทางร้านเราทำเป็นซีรีส์ใหม่
ครับเราเป็นตู้ประกอบสำเร็จนะครับ เดี๋ยวส่วนราคาเดี๋ยวขึ้นไว้ให้หลังคลิปกันนะครับ
นะครับแต่ก่อนเราก็มีมาขายนะแต่มันจะเป็นตู้เปล่าใช่ไหมครับพี่ขวัญตัวนี้
ท้ายๆคลิป ใช่ ใช่อันนี้เรามาทำมาลงดอกขายเป็นตู้สำเร็จกันนะครับ
เป็นตัวดอก มาลงดอก
ส่วนราคาเดี๋ยวทีมงานขึ้นให้ท้ายคลิปนะครับผม หรือลูกค้าท่านใดถ้าสนใจก็อยากลองฟังเสียงดูก็เข้ามาได้ครับที่ Hippo Audio Outlet จังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับ
ผมก็ว่าเนื้องานดีนะครับพี่ขวัญไม้อะไรก็ดีด้วย
เนื้องานดีครับตัวนี้เป็นไม้อัดแท้นะครับ
นะครับ
สีก็สวยงามนะครับ
หมดหรือยังนี่หมดแล้ว
หมดแล้วครับผมอาจจะ
โอเค
น็อตเยอะหน่อยนะครับ
<laughs> เยอะนะครับ <laughs> นะครับเรามาดูกันคราวนี้
ครับเยอะเลยครับน็อตที่ตะแกรง
นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับสำหรับตัวนี้เราทำเป็นซีรีส์ใหม่ก็คือตัวนี้เราจะขายเป็นตู้ประกอบสำเร็จพร้อมดอก
ครับ ใช่ครับ
ก็ดอกลำโพงที่เราใส่นะครับช่างขวัญเราใส่เป็นรุ่นอะไรครับพี่ตัวนี้
ครับตัวนี้จะเป็นดอกลำโพง12 นิ้วครับเป็นของ NPE ครับรุ่น 12F05 MK2 ครับผม
ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่300วัตต์
ใช่ครับผม
8 โอห์มนะครับ300 วัตต์ที่ 8 โอห์มเป็นโครงปั๊ม
8 โอห์ม ตัวนี้เป็นโครงปั๊มครับผม
ไว้ก็ใหญ่ด้วยนะครับพี่ขวัญนี่อย่างดูแล้วเนาะก็โอเคนะครับใส่ในตู้ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลย
ครับผมใช่ครับผม แล้วก็เสียงส่วนเสียงแหลมนะครับ
แหลมเราใช้เป็นอะไรครับพี่ขวัญตัวนี้
เป็นหัวจรวดของ TNS ครับผม
ที่บอกว่าเป็นซีรีส์มาใหม่เนาะนี่เป็นรุ่นนี้เลยครับ
ตัวนี้ ใช่ครับผม
ขอบอกเลยว่าเสียงดีเสียงดีมากนะครับตัวนี้เสียงดีมาก
เสียงดีครับผมเสียงตัวนี้ดีครับผม
TNS เนื้องานนะครับของตู้ตัวนี้ขอบอกเลยว่านะครับก็ดีนะครับก็คือเป็นไม้อัดแท้นะครับลงสี สีน้ำนะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเหล็กฉากนะครับตัวนี้อย่างที่เราเห็นตรงนี้ก็เป็นเหล็กฉาก ใส่ เป็นขอบเหล็กนะครับตัวนี้ใส่ให้เป็นขอบเหล็กก็คือเวลาเราไปใช้งานหนักๆที่แบบว่า ไปออกงานกลางแจ้งประมาณนี้ครับถ้าตู้ไม่ใส่ขอบนะผมรับรองเลยว่าพังหมดนะครับถ้าไม่รักษาของนะครับถ้าเกิดว่าไปเจอลูกน้องที่ไม่ดูแลของให้เราน่ะ โยนทิ้งขว้างอะไรบ้างนะครับ ออกได้แค่2งานนะครับรับประกันเลยพังนะครับ <laughs> มุมตู้ตรงนี้ก็ดีนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับส่วนด้านหลังก็จะมีเป็นเพจเหล็กให้เราด้วยนะครับไว้สำหรับเสียบแจ็ค input นะครับสัญญาณเข้าแล้วก็สามารถลิงก์ได้ด้วยตรงนี้ เพื่อไม่เสียเวลานะครับไปฟังกันครับเรื่องน้ำเสียงของตู้ลำโพงตัว Amazing ของเรานะครับเป็นตัวที่ประกอบดอกเรียบร้อยนะครับแต่ก่อนเราขายเฉพาะตู้เปล่าคราวนี้เราใส่เป็นดอกเบ็ดเสร็จนะครับไปฟังกันนะครับผม
จึงลืมน้องลืมสาวน้ำพองคนอีสานที่เคยสัญญา พี่ลืมหมดแล้วความรักที่ให้น้องมา ไปลงสาวกุมภาวามีหน้าละบ่มาแต่งงาน สาวน้ำพองจึงต้องมานอนเสียใจ งานบุญพามา เคย
ฟังเสียงแล้วครับช่างพองมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ผมว่าเรื่องน้ำเสียงนะชัดนะพี่ขวัญเสียงแหลมก็ใสๆด้วย
ครับผม ครับแหลมใสแล้วก็กลางก็เด่นด้วย
ผมว่า ใช่กลางก็พุ่งแล้วก็เด่นด้วยเสียงแหลมนี่ไม่ต่างกับอีกแบรนด์หนึ่งเลยโทนเสียงนะครับผมของแบรนด์ดังๆนะครับ
ใช่ครับผม แต่เราจะไม่เทียบกันครับผม
ชัด <laughs> ครับผมแล้วก็ความคมชัดอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของ
ครับ
network
ใช่อันนี้ network มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้เสียงออกมาดีครับ
network ตัวนี้ ใช่ ใช่ในการตัดความถี่นะครับตรงนี้
แต่ตัวนี้ผมให้น้องเขาใส่เป็น network แค่ตัวเดียวนะ
ตัวเดียวด้วยเป็น network สั่งพิเศษหรือเปล่าครับตัวนี้
ใช่ ใช่สั่งมาพิเศษแค่ตัวเดียวครับผม
<laughs> ตัวเดียวนะครับ
ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ราคา 6,990 บาทครับผม
ราคาก็ถือว่าไม่แรงนะราคานี้ไม่แรงไม่แรงนะครับน่าจับจองมาก
ไม่แรงครับผม ถือว่าแบบเป็นราคาที่น่าเล่นจับต้องได้ครับผม
ใช่ผมในสเปคนี้นะครับถ้าเกิดว่าถ้าใครไม่ชอบอย่างเงี้ยล่ะเราก็มีตู้เปล่าแล้วก็เลือกดอกใส่อะไรได้
ตู้เปล่ามีแล้วก็จะจัดตามสเปคลูกค้าที่ต้องการ
แต่ว่าตัวนี้ผมว่าคุ้ม
ครับ
ในราคา
ผมครับผม 6,990 บาทครับผม
6,990 นะครับผมโอ้โหถูกใจมาก
ในราคาโปรโมชั่นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจหรือว่าอยากลองฟังเสียงดูนะครับเข้ามาที่ร้านเราได้เลยครับที่
<laughs> แล้วถูกใจมาก
Hippo Audio Outlet จังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะผม
นะครับหรือถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่ไกลอย่างเงี้ยเรามีจัดส่งไหมครับตัวนี้
สำหรับ มีครับผมจะส่งมีครับ
มีจัดส่งเหมือนเดิม
ก็ถ้าเขาเข้ามาในเพจได้เลยครับผมทางเพจร้านเรามีแอดมินคอยตอบคำถามให้ลูกค้าทุกท่านนะครับผม
นะครับ นะครับผมก็
สำหรับผมกับช่างพองวันนี้นะครับก็จะขอแบบจบเพียงแค่นี้นะครับ
นะครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าเราจะมีอะไรดีๆมานำเสนอ
สินค้าอะไรมา รีวิวให้ดูอีกนะครับก็คอยติดตามกันนะครับ
ใช่ครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
<laughs> ครับผม
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราครับผม
สำหรับวันนี้ก็ผมสองคนก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับผมสวัสดีครับ